เป็นคุณแม่ลูกสองแบบเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับใหม่สุคนธวาที่เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนที่สองเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยตั้งชื่อว่าน้องชีต้า ซึ่งเราก็จะเห็นภาพขณะคลอด พร้อมทั้งโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นกันไปบ้างแล้วนะคะ จากที่เธอได้โพสต์ให้ได้ชมอยู่บ่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดใหม่ก็ได้พาครอบครัวทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ในราคา 57 ล้านบาท ท่ามกลางหลายคนที่ชื่นชมเธอ ก็ไม่พ้นต้องเจอดราม่าอีกจนได้ค่ะ เมื่อมีภาพที่เธอกำลังให้นมลูกสาวจากอก แต่ก็มีผ้าคลุมปิดมิดชิดนะคะ โดยเธอเองก็เขียนข้อความดักดราม่าไว้ก่อนแล้วว่าคำว่าแม่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนสถานการณ์อะไร ลูกหิวก็ต้องทำหน้าที่แม่ได้ ในทุกๆช่วงเวลา ลาออกจากการเป็นแม่ไม่ได้หรอก อย่าดราม่าว่าให้นมลูกต่อหน้าพระ มีผ้าคลุมให้ สะกดคำว่ากาลเทศะเป็น คงไม่สามารถปล่อยให้ลูกอดต่อหน้าได้หรอกคนเป็นแม่ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะ ได้เข้ามาคอมเมนต์ไม่เห็นด้วย บอกว่าแปลกๆนะแม่ไม่ค่อยมีใครทำ เดินออกไปให้ที่อื่นก็ได้ ท่ามกลางชาวเน็ตหลายคนที่เห็นด้วยค่ะ งานนี้ใหม่ก็ได้ตอบกลับว่า เอาเวลาว่างที่มาเม้นไปเลี้ยงดูลูกคุณให้ดีๆนะคะ ทำบุญบ้านตัวเองเจ้าบ้านไม่อยู่ทำพิธี ก็ไม่ต้องจัดงานวันนี้หรอก อย่านะคะ ซึ่งชาวเน็ตรายนี้ก็ไม่ยอมอีกเช่นกันค่ะ ฟาดกลับต่อว่า ลูกดิฉันฉันเลี้ยงดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง และไม่ได้จะจุดๆๆหรอก แค่ไม่เคยเห็นการนั่งให้นมลูกต่อหน้าพระที่กำลังสวดอยู่ ซึ่งงานนี้คนเห็นต่างก็บอกว่า ถ้าเป็นเขา เขาก็คงทำ อีกอย่างมีผ้าคลุมปิดมิดชิดอีกด้วยค่ะ